สวัสดีครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมารับชม บริษัท รับย้าย เขาเรียกว่าบริษัทรับย้ายสิ่งของที่มีจำนวน หลายร้อยตันนะครับ นี่วันนี้จะพามาชมหาง คันนี้กัน เฮ้ย
นะครับ
เอาล่มไหม เอาล่มไหม
ไม่เอา อ่าไม่เป็นไร
นี่ไงเคยเห็นไหมนี่ เนี่ย เคยเห็นไหม
อะไรรถถุงลมนี่
ดูดิ พี่ลองรับนับดูสิว่ามีกี่ล้อ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งสวัสดีครับ คือรถอะไรครับเนี่ย อ้าวอ้าว มันบังคับได้ด้วยเหรอ
โอ้โห คนที่กำลังบังคับอยู่ก็คือพี่เล็กนะครับพี่เล็กใครจำพี่เล็กได้ครับ โหลดเตี้ยให้ดูหน่อยพี่โหลดเตี้ยเตี้ยเลย โหลดเตี้ยโหลดเตี้ยเอาเตี้ยเตี้ยเลย ก็มันขึ้นลงได้หน้าลงหลังลงได้หมดเลย เป็นไฮดรอลิก เป็นกระบอกไฮดรอลิกยันน่ะ
แล้วอยู่ที่ไหน
ก็ลุงนวยไง บางน้อย
เอาน้อยเหรอ
รับย้ายทั่วประเทศครับ เมื่อไม่กี่วันนี้เพิ่งจะไปย้ายรถ รถดัมคันใหญ่ๆอ่ะรถดัมที่มีน้ำหนักได้หลายตันนะครับ จากนครสวรรค์ โอ้โหดูดิวางพื้นได้เลยเอา
โอ้
เอา
มันมองได้ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหลดเตี้ยลงติดพื้นเลย นี่เวลารับของนี่โหลดลงอย่างนี้เลย พอได้แล้วก็ยกขึ้น
ครับ อ่าอยู่ที่ดำสี่ขา โหลดวิ่งงี้ดังวิ่งเลยนะ
เครื่องยนต์อะไรพี่เนี่ย
เครื่องมันโว่
วันโวกี่สูบ
อ่าเครื่องหกสูบ
พาผมไปเข้าร่มหน่อยดิเดินไปตรงนั้นน่ะ
ได้ได้ได้
นี่นี่พามันเดินมานี่อ่าดูซิว่าจะเดินยังไง ผมนั่งตรงนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้
เดินมาเดินเข้าร่มมา เนี่ยจะเดินไปเข้าร่มแล้วน่ะ
เอาลงก่อนไป สวัสดีครับ ทำแบบนี้ไหมล่ะพี่ ฮะ พี่บอล
เข้าร่มนี้ก็ได้พี่ โอ้ อ๋อสายก็จะลากอยู่อย่างนี้ พอพอ
วันวันที่มีฝนก็ไม่ไปผมสามวันแล้วก็ไปอ่ะนั่นเลย เดี๋ยว
ดับเครื่องยังไงเนี่ย
ดับเครื่องเหรอ เออจีจีจีซี่ดับก็ได้
อ๋อกดดับแบบนี้เลย แล้วสตาร์ทล่ะ
แต่ตาตาที่ตัวรีโมทอันนี้เป็นตัว
อ๋อ
safety
ไหนเปิดให้ดูเครื่องหน่อยมันเป็นยังไงจะเพิ่งสตาร์ท
ได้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 
อยากจะดูว่าเครื่องมันเป็นยังไงทำไมมันเตี้ยเอาไปเก็บไว้ตรงไหนหมด
เป็นเครื่องนอนนะเขาเรียกว่าเครื่องนอน
อ๋อเหมือนรถบัสนะ
ใช่
กี่สูบนี่
เครื่องหกสูบ
หกสูบมันอยู่ได้ยังไงแบนจะแต่
อ่ะ
สูบนอนหรือเปล่า
หกสูบนอนเครื่องห้าร้อยแรง
อ่ะไปดู เฮ้ ห้าร้อยแรงม้าเลยนะ
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ผ้าหรือเปล่าพี่
ไม่มี
บริษัทนี้รับขนย้ายทั่วประเทศครับ เพิ่งไปย้ายรถดำอะไรมานะ
ใช่
รถอะไรเขาเรียกรถอะไรดำอะไร
อ่ารถน้ำตองเจ็ดแล้วก็ย้ายอ่า พวก โรงไฟฟ้า
มันมีน้ำหนักกี่ตันน่ะไอ้รถดำตองเกียรติที่ว่าเนี่ย
มันมีอ่าร้อยตันแปดสิบตัน
โอ้ แล้วรถคันที่เรากำลังจะดูอยู่เนี่ยมันสามารถบรรทุกได้กี่ตัน
เอาเวลาเราไปย้ายเราเราเอาไปยังไง
อ่าคันนี้บรรทุกได้ร้อยตัน
คันนี้ได้ร้อยตัน
ถ้าเราไปย้ายเราลากไปเหรอ
ไม่ครับเราใช้ เอส พี ที ลากไป
เอส บี ที คืออะไร
ตัวของเขาเอง
ตัวไหนพี่
อ่าอันนี้เขาเรียกนิโคลัสก็คือเป็นตัวเดินเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียกอ่าตัว เอส พี ที แต่เรียกในภาษาของช่างก็คือนิโคลัสมีนิโคลัสมีโกเฟอร์
นี่คนละเคสอันในหนังนะ
ใช่
เบ้
นี่นี่นี่
<laughs> อันนั้นมันดารา
อันนี้ปั๊มอันนี้ปั๊มตัวเดิน
ปั๊มเยอะมาก
ฮะ
อันนี้ปั๊มตัวเดินปั๊มตัวบังคับ
ที่คุมล้อทั้งหมดเลยนะ
ใช่ตัวนี้ไอตัวนี้จะเป็นตัวปั๊มดีด
ปั๊มดีด
ครับปั๊มดีดของเข่าแต่ละตัว
อืมดีดอ๋อที่ดีดยกขึ้นลงขึ้นลงนะ
ใช่
อื
ยอดเลย เราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยนะ
ม
แล้วก็จะมีไฮดรอลิก
ครับผม
อยู่ประมาณสี่ร้อยลิตร
สี่ร้อยลิตร
เพราะว่าใช้ไฮดรอลิกเป็นตัวดีด
เรายังไม่เห็นเครื่องเลยพี่
ไม่ค่อยมีสัญญาณเลยพี่
เครื่องอยู่ตรงไหนพี่
นี่เครื่องครับ
อ้าว
นี่เครื่องนี่นี่นี่
ไม่ค่อยได้ยินเลยแป๊บเล็กๆครับ
อ๋อนี่เครื่อง
ครับผม
อ๋อนี่เครื่องนี่ก็ปั่นปั๊มตรงนี้
นี่เครื่องอ่าใช่เครื่อง
อ๋อเป็นเครื่องแนวนอนเลยนี่
อ่าเครื่องนอนเขาเรียกเครื่องนอน
เครื่องนอนนะครับ
อ่าหกสูบเครื่องนอน
เครื่องหลับ
หกสูบเครื่องนอน
เครื่องหลับ
อ่าห้าร้อยแรง
ห้าร้อยแรงม้า
อ่า
โอ้ ทำไมไม่ใช้เป็นมอเตอร์อะไร
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับเวลาเราลากเราต้องเดินด้วย
อ๋อต้องเดินต้องใช้แรงเยอะ
อืมก็คือเราต้องวิ่งด้วย
ครับหลักๆคือขนย้ายอะไรพี่
ครับ
ขนหลักๆขนย้ายพวกอุปกรณ์ที่คนอื่นเขาขนไม่ได้เช่นพวก
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่เชียงกงครับพี่
ของเกินร้อยกว่าตัน ของที่อยู่ในที่แคบ แล้วของยาว
อ๋อ
อย่างต่ำก็สี่สิบหรือห้าสิบขึ้นไป
ครับไม่ใช่เชียงกงครับไม่ใช่ครับ
เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวย้าย คือเนี่ยอย่างเงี้ยเราเอามาอย่างเงี้ยอันนี้ก็
ครับ
นี่ก็โก
อันนี้ก็เหมือนกันนะ
ใช่ก็เหมือนกัน
เป็นเป็นสั้น
เดี๋ยวอธิบายให้ผมฟังก่อนเวลาเราลากไปจังหวัดอื่นเนี่ยเราเอารถคันไหนลากไป
รถจังหวัดอื่นจะมีอยู่คันนั้นคันหนึ่งนะแต่คันนั้นจอด แล้วจะมีอีกสองคันที่จอดอยู่เพื่อใส่กล่องแล้วจะมีก้อนปูนเนี่ยถ่วงอยู่ด้านบน เดี๋ยวจะพาไปดู
อ๋อไอ้ท้ายรถน่ะมันจะมีคล้ายๆเมืองนอกอ่ะที่เป็นหัวลากแล้วมีแค่กล่องสี่เหลี่ยมวางอ่ะ
นี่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  นี่เขาจอดอยู่นี่สองคันเอาเนี่ยเขาจอดอยู่นี่สองคันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวพาไปดู
ไหน อืมเดี๋ยวพาไปดูเออ
ตัวนู้นมันสิบสองล้อนอกแต่นี่คือรถเราไม่ได้ใช้งานเราจอดไว้
ย้ายรับขนย้ายนะครับ
ที่พี่บอกว่าเอาไปต่อกันนี่คือต่อยังไงเอาไอ้เหลืองๆไปต่อกับแดงๆนี่เหรอ
อ่าแดงก็จะต่อกับแดง ของอยู่ด้านนอกอ่ะที่เข้ามาเห็นไหมด้านในคือต่อด้วยกันหมดเลย
โอ้เราย้ายสั้นๆก็ได้
คือต่อยาว จะ
ย้ายยาวๆก็ได้
แล้วแต่แล้วแต่ของบางทีก็ถ้าล่าสุดนี้มันคือของยี่สิบลายก็ ของจริงๆอ่ะมันเกินแต่ว่าสเปคเรายี่สิบลายไปก็คือ
ครับ
ของเกินอ่าสามสิบหรือสี่สิบขึ้นไป
ตัวเขาเองเนี่ยหนักกี่ตัน
อ่ายี่สิบเก้าตัน
โอ้ <laughs> เวลาลากแล้วก็เอาล้อเขาเนี่ยลากวิ่งไปตามถนนนี่ใช่ไหม
ตัวนี้เราจะใช้ในเพราะในไซส์ เราจะไม่สามารถลากจากขึ้นจากหลังถนนได้เพราะว่ามันจะมีชุดเกียร์ ชุดบายพาสเกียร์มันจะ
ครับก็ยังว่าอยู่
มันจะลากไม่ได้แต่จะใช้ตัวลากก็จะใช้ตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวลูกที่เราไว้ต่อลากโดยเฉพาะ
เอาอย่างนี้คันเนี้ยเอาขึ้นตนบนเทรลเลอร์อีกคันนึงเอออันนี้มันมันใส่รถอ่าหัวลากนี่ลากไป
ใช่ ไม่ได้ได้แต่เราต้องปิดชุดเกียร์
ตามถนนไม่ได้ฮะ อ๋อต้องตัดออก
อ่าก็ไม่ต้องตัดคือมาปิดชุดนี้
ปิดยังไงพี่
อ่ามันจะมีก๊อกชุดเกียร์
ไหนชุดเกียร์ยังไง
อ่าเนี่ยพวกนี้จะเป็นชุดเกียร์ทั้งหมด
โอ้
solenoid เกียร์จะเป็นชุดเกียร์
อุ้ย
เป็นชุดเกียร์
กว่าเราจะเอาออกทุกล้อมัน
ไม่ปิดวาล์วสองตัว
เอาแค่นั้นเอง
นี่ก๊อกมีก๊อกอยู่ตรงนี้ป่ะนี่นี่นะถ่ายดู จะมีก๊อกปิดชุดเกียร์อยู่สองชุด
อ๋อนี่นะเป็นบอลวาล์วเนี่ยนะ
อ่าครับผม ใช่ครับบอลวาล์วปิดก๊อก
อ๋อ
แต่มีเดินอยู่
ไหนพี่พาเดินไปดูหางที่มันยาวๆกว่านี้หน่อยสิไปไปดู
ได้ได้ไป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 เดินมา
นี่เดี๋ยวถามราคาก่อนเท่าไหร่
ราคาเหรอครับ
ครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะซื้อเราซื้อมาจาก แอล อี ก็อยู่ประมาณหลักเก้า เก้าล้านกว่าถึงสิบล้าน
วันนี้นะ
นี่นะ
นะครับ
อ๋อนี่มัน พวกนี้ไม่ได้อยู่ที่แต่อยู่ที่ไทยใช่ไหม
ไม่ครับ ของนี้อ่ามาจากนอกเราซื้อจากอ่าอเมริกามาหรือซื้อจากเยอรมันหรือซื้อจากอะไรมา
นอกมาเลย อ่า
อันนี้เราซื้อมาจาก แอล อี แอล อี เขาเทคโอเวอร์กลับแล้วทางเราซื้อมาสามตัวอีกตัวอยู่ด้านใน ตัวนี้อยู่ด้านนอกจะมีตัวจอดอยู่ด้านในตัว
อันนี้มือสองเนาะ
อันนี้ไม่สองอ่ะก็คือเขาใช้แค่สองรอบแล้วเราก็ซื้อมาต่อ
ก็ เอามือหนึ่งเหรอ
อ่าทางเราก็ไป
เราจะไปซื้อยางจากไหนนี่ถ้ามันหมดเนี่ยหรือไปรอ
กองอยู่ไม่โน่นนะครับ
เอาสั่งมาจาก
อยากคุณอยากได้สเปคไหนครับ
สั่งมาจากนอกเลย
ครับผม
ยางก็น่าจะสั่งจากนอกแล้วนี่
อ๋อ
ยางยางนี่สั่งบ้านเรา
อ๋อนี่ของมันเราใส่ได้
นี่ของบ้านเรา
ยางตันหรือว่าใช้ลม
ยางอ่านี่ใช้ลมหมดเลยไม่มีตันชุดนี้ก็จะเป็นลมหมด
ลม ไม่มี ลมหมดเลย
จะมีตันอยู่ประมาณสองเส้น
เอาลมหมดก็เข้าร้านยางพี่
ไม่เข้าครับส่วนมากทีมงานเราจะมี spare ใบพัดเองจะมี
พี่ผมถามหน่อยร้านยางไหนจะมีที่จอดเอามันยาวๆเนี่ย
อ่าส่วนมากถ้า
ผมพี่บอกลมหมดน่ะ
อ่า
มันมันมีกรณีหนึ่งถ้าเราถ้าเราแบกของแล้วยางระเบิดปุ๊บเขาจะเขาเรียกน้องๆเขาจะเรียกแฝน
อ๋อลมหมด
ลดลงไป
เอา เออ
แล้วก็ปิดวาล์วแล้วก็แขวนมาวิ่ง
อ๋อยกมันขึ้น
ใช่เพราะตัวนี้มันใช้ไฮดรอลิกเป็นตัวกระบอกไฮดรอลิกเป็นตัว balance มันจะเหมือนโช้คเลยล่ะก็คือเหมือนถุงลม
ตัวเดินตัวเดินมันเหมือนพวกรถแมคโครไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนใช่ไหม
จับไม่เหมือนเพราะนี้มันจะมีอันนี้มันจะมีทั้งหมดเก้าเกียร์
เฟืองไม่เหมือนเลย เก้าเกียร์
ครับผมก็คือจะมีช้ามีเร็วมี speed มี high อ่าแต่ถ้าเดินแบบ เป็นอย่างที่ผมไปเดินที่ อ่า ชัยนาทมาที่ผมชวนเสี่ยท็อปอะไม่ไปอันนั้นอะผมเดินเกียร์เก้า
นิโคลัส เสียดายอยู่ว่าจะชวนพี่อยู่
นี่เอาตัวนี้ไปชัยนาท
ใช่ แล้วจะมีอีกกลางหลังปีใหม่ไปแล้วก็จะมีอีกย้ายอีกเก้าตัวเป็นแปดสิบตันเหมือนกันแต่จะใช้ก็จะ
เวลาลากจูงมันเป็นฟรีฟรีเลยใช่ไหม
อ่าก็คือใช้รีโมทอย่างเดียวเลยรีโมทเป็นตัว control ให้ล้อมเดินถ้า
พี่
อ๋อล้อล้อเดินด้วย
อ่า
ล้อทุกล้อเนี่ยมันขับเคลื่อนในตัวเองได้หมดด้วยนี่
มีมันมันมันมีคู่นี้ที่มันขับไม่ได้นอกนั้นจะเป็นอ่าห้าเพลาเนี้ย
อ๋อ เนี่ย
จะเป็นตัวเดินทั้งหมด
เหมือนรถเกี่ยวเลยมาดูดิ
มันจะมีเฟืองขับ
อ่าอันนี้มันเป็นไม่ใช่เฟืองมันเป็น
ไฮดรอลิก
เป็นอะไร
บายพาสไฮดรอลิกก็คือชุดเฟืองมันจะมีล้อต่อล้อ
ครับ
เหมือนรถเกี่ยวอะ ไฮดรอลิกยันอะ
แต่แต่ความเร็วมันมันจะเร็วกว่ารถเกี่ยวการ
นะ
หนืดแล้วการแบกหนักมันจะได้
เอาพี่
torque กว่า
มันวิ่งได้เร็วกว่ารถเกี่ยวว่ะ
เกียร์เก้าวิ่งได้
ถ้าเกิดเราขับขับนี่มันได้ความเร็วเท่าไหร่
อ่าถ้าเดินจริงๆเราไม่ใช่เร็วหรอกเพราะว่าของมันหนักเราใช้เร็วไม่ได้
ใช่มันก็ล่วงกันเนาะ
อ่าเราเกินไม่เกินสามสิบหรือสี่สิบ
ไปเราไปดูไอ้หางยาวกัน
อ่าหางยาวไป
หางยาว
ยาวกว่านี้อีก
ยาว อันนี้อ่าอันนี้อันนี้ออกงานสองรอบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยรถรถรถไอ้เขียวๆน่ะคืออะไรอ่ะ
อ่ารถแมนรถทหารรถลาก
ไหน
เราใช้รถอ่ะรถดึง อ่ามาดูอ่า
เวลาขึ้นเขาเลยพี่
ใช่ใช่เวลาจูงขึ้นเขา
แต่มันวิ่งบนถนนทั่วไปไม่ได้
ได้ได้ถ้ามีทะเบียนวิ่งได้
อ๋อวิ่งได้เหรอมีทะเบียน เฮ้ยไม่เคยเห็นนะ
นี่นะรถทหารบอก
รถทหาร
แมน
พวงมาลัยซ้าย
เอ้ามีทะเบียนนี่นนทบุรี
ลาก
ดันก็ได้ลากก็ได้
ใช่เอาไปห้อยโกนมาเนี่ย เพิ่งมาจอด
บางคันบางคันก็อยู่ข้างหลังก็ใช้ดัน
อ่ามันจะมีดันนะมีมีดึงมีดัน
อ่าดึงดัน
ครับ
แล้วไอ้กล่องข้างหลังนี่คือใส่เวทน้ำหนักอย่างเดียว
อันนี้ ใช่ใช้เวทน้ำหนักอย่างเดียวติด
อะไรคือเวทในนั้นก้อนปูนป่ะ
ก้อนปูน เราจะถ่วงด้วยลูกปูน
เอาง่ายๆถ้าตีเป็นรถธรรมดาที่เราเคยเห็นก็คือเป็นรถเครนนี่แหละ
ใช่ไม่ไม่อันนี้จะเป็นรถอ่าคล้ายๆรถอ่าลากปืนใหญ่แต่ว่า
ฮะ
ทางเราซื้อจากแมมมอสมาแมมมอสเขาทำอย่างนี้มาเลย
อ๋อรถลากปืนใหญ่
อ่าเป็นรถทหาร แต่ไม่ใช่รถบ้านเรานะเป็นรถต่าง
พี่พี่
แมน
ประเทศมา
ระวังดิ
แมนก็
อ่า
ระวังระวัง
เมืองนอก
นี่นะ
จาระบีจาระบี
จระบีแล้วนี่
แล้วพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยซ้าย
นวลเกือบไปแล้วเกือบหลังดำ
อันนี้ผมขับไปเมื่อห้วยโขนมาอยู่ไปลาก
ห้อยโกน
ครับ
กี่แรงพี่นี่
อันนี้อ่าหกร้อยห้าสิบแรง
โอ้หกร้อยห้า
ป๊าด
เกียร์ torque หมดพวกนี้เกียร์ torque หมดเลยนี่เกียร์อยู่นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูเกียร์
ไหน
นี่เกียร์อยู่นี่
เครื่องยนต์อะไรยี่ห้ออะไร
เครื่องเครื่องแมน เครื่อง วี สิบ
อ๋อนี่เกียร์
เกียร์ เกียร์ torque
เกียร์ torque ก็คือเดินหน้าถอยหลังแบบ
เฮ้ย
ก็ขับแปดอะ
อะ
เอ้า มันไม่ใช่แหนบตัวนี่
สปริงครับ อ่าให้ดูเลยครับอ่าอ่า
เอ้า
เอา คอยสปริงเนี่ยนี่ อุ้ยนิ่ม
อะ
นิ่มเลยแหละ
เหรอ
ผมไม่นิ่มหรอกครับ
อืม
นี่ไหม
ไม่ครับ
เอ้า
เอออันนี้มันสปริงใหญ่เนาะ
ผมเคยขับมาแล้ว ก็นิ่มนิดนึงแต่ไม่แบบแข็งเกิน
เฮ้ยแต่เสื้อเพามันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายมันใช้กำลังซะส่วนใหญ่
ใช้กำลังครับ
ขับเคลื่อนทุกล้อเลย
แปดล้อแปดคูณแปด
ไอ้คุณแปด
ครับถ้าเราวิ่งถนนใช้คูณสอง
เครื่อง วี สิบ
เครื่องวี
ฟังเสียงได้ไหมเนี่ย
เครื่องอยู่หลังคนขับเนี่ยที่นี่เครื่องอยู่ตรงนี้
ฟัง ฟังเสียงได้ไหม
อ๋อรู้สึกอันนี้แบตจะไม่ได้เปลี่ยนแบตไว้
อ๋อเขาเอาแบบไปแล้ว
ไม่ได้อ่าต้องแจ้งก่อน นะคันหน้ามาเมื่อหน้าเดี๋ยวจะติดเครื่องให้ฟัง
มีมีแอร์ด้วยนะ
นี่มีมีเพิ่งติดตั้งแอร์ไปว่าใช้งานอยู่
พวงมาลัยซ้ายนะครับ รถทหารมันน่ากลัวทุกคันเลยอ่ะ มันน่ากลัวมากเลย มีแบบนี้กี่คันพี่
อันนี้เราเพิ่งเอามาคันเดียวอีกสองคันอีกคันหนึ่งยังไม่มา
เอามาคันเดียว อันนี้รถ รถโฟล์คลิฟต์ยกได้กี่ตันนี่
อันนี้ห้าสิบ
ห้าสิบตัน ห้าสิบตันเอาคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปดู
ขึ้นขึ้นไปขับหน่อย
แหล่งนั้นน่ะ
โอ้ยฟังเสียงได้ไหมนี่ช่าง
อ่าตอนนี้แบตเตอรี่ไม่ได้เตรียมไว้เพราะว่าถ้าบอกผมจะได้เตรียมเด็กๆไม่อยู่กัน
ที่ที่ผมว่ามันเหมือนรถเอ่อ รถเคนอ่ะก็เพราะว่ารถเคนมันก็เป็นแบบนี้ที่ว่ามีเคนใหญ่ๆอยู่ข้างบนหลังมัน
ไอ้
เหมือนกัน
ไอ้นั่นยกดำได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เราใช้ใช้เวลาถ่วงเวทอย่างเดียว ถ่วงเวทก็คือมีก้อนปูนอยู่ข้างบน
อืม
ถ้ามีก้อนปูนอยู่ช่วงนี้ ตัวนี้จะเป็นกล่องเปล่า
มีวินมีอะไรไหมพี่เนี่ยมีวินไหม
วินมีครับ
อ๋อมันต้องมีทุกอย่างอ่ะเนาะ
วินด้านหลังไว้ดึง
ไว้ดึง อ่าคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปดูไอ้หางยาวข้างหลังเป็นตับเลย
อันนี้ก็คือเป็นรถนำเข้าใช่ไหม
นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ใช่แล้วนำเข้าพวกผมอะไร
พวงมาลัยซ้าย
คันนู้น